เอาละค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะ และนี่คือภาพบรรยากาศแห่งความประทับใจนะคะภายใต้การจัดงานนะคะ และสำหรับท่านผู้ว่านะคะนะคะท่านพาณิชย์ทุกท่านนะคะยังคงอยู่บริเวณด้านบนเวทีนะคะเพื่อร่วมเป็นสักขีพยานนะคะสำหรับการเซ็นสัญญา เอ็ม โอ ยู ค่ะสำหรับวันนี้สามคู่ด้วยกันขอเสียงปรบมือดังๆเพื่อความสำเร็จในวันแรกอีกครั้งค่ะ และในลำดับต่อจากนี้ไปนะคะจะเป็นการเซ็นสัญญา เอ็ม โอ ยู นะคะเป็นการจับคู่นะคะการเจรจาธุรกิจหรือว่า Business Matching นะคะขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยนะคะท่านทรงพลใจกลิ่นค่ะและในลำดับนี้นะคะท่านยังคงอยู่บริเวณด้านบนเวทีนะคะนะคะและ ขอกราบเรียนเชิญนะคะท่านพาณิชย์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะท่านสิริพงษ์วิวัฒน์เกษมชัยท่านนักวิชาการพาณิชย์ชำนาญการพิเศษคุณดวงจันทร์แคนกระโทกผู้แทนส่วนราชการนะคะทุกๆท่านเรียนเชิญบริเวณด้านบนเวทีเพื่อร่วมกันทำพิธีการเปิดงานอย่างเป็นทางการร่วมกันขอกราบเรียนเชิญทุกท่านค่ะ ค่ะท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะขอกราบเรียนเชิญนะคะท่านศักดิ์ชัยเพ็งอารีนะคะท่านหัวหน้ากลุ่มนโยบายและแผนงานแทนอุตสาหกรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะและท่านบุญนิธิทองรักค่ะท่านบวรบุญมานะคะเจ้าหน้าที่พละศึกษาประจำอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์แทนท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ นะคะและขอกราบเรียนเชิญนะคะท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกคนทุกท่านนะคะขอกราบเรียนเชิญบริเวณด้านบนเวทีค่ะขออนุญาตเรียนเชิญสื่อมวลชนนะคะร่วมบันทึกภาพแห่งความประทับใจในครั้งนี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะถ้า